ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะ ผักสลัดแก้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า ไม่กินข้าว สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับลาบไก่จ้า มีผักนะคะเพื่อนๆมีมะเขือแล้วก็ ลูกกรอบมากค่ะเพื่อน ไม่กินข้าว เพื่อนๆ มากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะไปโดดด้วยมาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน มะเขือ มะเขืออ่อนโดดด้วยมาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน ลาบไก่บ้านอร่อย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลาบไก่บ้านอร่อย ไม่กินข้าว มะเขือ มะเขืออ่อน มะเขือ มะเขืออ่อนกรอบมากค่ะเพื่อน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ลาบไก่บ้านอร่อย สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับลาบไก่จ้า มีผักนะคะเพื่อนๆมีมะเขือแล้วก็ ลูกบ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ครับ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า มากค่ะ โดดด้วย มาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน โดดด้วย มาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน โดดด้วย มาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน ลาบไก่บ้านอร่อย มะเขือ มะเขืออ่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โดดด้วยมาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน มะเขือ มะเขืออ่อนเพื่อนๆ โดดด้วยมาค่ะกินข้าว อร่อยมากเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อน บ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะมากค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับลาบไก่จ้ามีผักนะคะเพื่อนๆมีมะเขือแล้วก็ ลูกกรอบมากค่ะเพื่อน เพื่อน บ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อน บ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า กรอบมากค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะมาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับลาบไก่จ้ามีผักนะคะเพื่อนๆมีมะเขือแล้วก็ ลูก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มะเขือ มะเขืออ่อน สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับลาบไก่จ้า มีผักนะคะเพื่อนๆมีมะเขือแล้วก็ ลูก กินข้าวกันจ้า ผักสลัดแก้ว มากค่ะ